ค่ะคุณทวีศักดิ์จากมหาสรารคามนะคะสวัสดีค่ะคุณทวีศักดิ์คะครับผมมีเรื่องที่จะปรึกษานะครับครับคบว่าไงคะเรื่องผมไปปล่อยงัวไว้กางทุ่งพอดีรถมอเตอร์ไซค์วิ่งมาแล้วชนงัวผมรถมอเตอร์ไซค์มาชนวัว,<ะ>วครับผู้ผู้รถชนเ เจ้าของรถนี้บาดเจ็บนะครับรถมอไซค์เข้ารักษาบาลครับแล้วเรื่องกฎหมายนี้เจ้าของมอ<ะ>ต้องรับผิดชอบโดยตรงหรือเลปล่าครับอ๋อ,อแล้วก็ชนวัวบ,บนถนนหรือว่าชนในทุงน่งนาชนบนถนนครับบนถนน<อ>ทางหลวงโอ้ถ้าชนบนถนนทางหลวงนี่เจ้าของวัวต้องรับผิดชอบครับพี่ครับครับ บนถนนเนี่ยเ,เป็นเป็นทางรถนะทางรถไม่ทางวัวนะพี่เนาะถ้าเราต้อนวัวเนี่ยข้ามถนนหรือวัววิ่งอยู่บนถนนเนี่ยอันนี้ถ้าเรามีรถมาโชนเราเนี่ยทางเจ้าของต้องรับผิดชอบครับพี่ถ้ารถรถมีพรบ,บรแล้วพรบ,บรเขาจะจ่ายให้หรือเปล่าครับอย่างนี้ครับรอ,อย่างนี้นะมันเป็น มันเป็นสองเรื่องอยู่เรื่องความรับผิดชอบเฉพาะตัวเนี่ยเราปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้คส่วนรถที่ชนวัวเนี่ยรถที่ชนวัวเนี่ยแล้วรถเขามีพรบครับเขาก็สามารถเบิกจ่ายจากพรบรได้ในการรักษาพยาบาลครับอืมแต่ว่าเจ้าของถ้าพูดเสียหายเขามีสิทธิ์ที่จะเรียกจากเรานะพี่ครับ ใช่ครับเขาเรียกมาเท่าไรล่ะเขาเรียกมาเท่าไหรโอ้ยยังยังไม่ได้คุยกันครับเพอลูกสาวออกเขาเจ็บหนักไหมแเจ็บหนักไหมก็แขนด้านขวาหักครับอาอแขนซ้ายครับอ๋อแขนซ้ายพี่ครับอย่างน้อยอย่างน้อยนะอย่างน้อยเนี่ยอย่างเนี้ยเขาเป็นคนขับเขาไม่ใช่เป็นคนซ้อนใช่ไหมมอเตอร์ไซค์นั่นอ่ะ ครับเป็นคนขับคนเดียวครับอ่าคนขับคนเดียวคนขับคนเดียวกรณีที่เกิดเหตุอย่างนี้เนี่ยเขาใช้เงินได้เงินในการรักษาพยาบาลทีนี้เขาเขาไม่ใช่คนผิดอ่ะจะได้ว่ามีคู่กรณีเนี้ยมีคู่กรณีเป็นอะไรเป็นวัวอาเจ้าของวัวก็ต้องรับผิดชอบทีนี้วงเงินตรงนี้แม่ผมอยากถามพี่ประสิทธิ์อ่ะช่วยตอบพี่ประสิทธิ์ทีได้ไหมขอความรู้ตรงนี้เอาชัดๆเลยพรบนะน้องขวัญครับให้คุณเกสินตอบพี่ประสิทธิ์มานิดหนึ่ง คือมันมีคู่กรณีอ่ะค่ะทีนี้ในส่วนของพรบเนี่ยนะเขาถ้ามีคู่กรณีแล้วก็เป็นฝ่ายถูกนะนะเขาจะได้รับการเบิกจ่ายในการรักษาพยาบาลไม่เกิน8 0,000บาทวงเงินใช่ไหมถ้าสมมติเขาแขนหาครักษาได้เต็มอ่ะทีนี้ถ้าสมมติคารักษาเกิน8 0,000อ่ะในส่วนนี้ใครจะจ่ายใช่ไหมก็เจ้าของวัวแหละล่ะ แต่ไม่ได้หมายความว่าเจ้าของวัวจะไม่รับผิดชอบในวงเงิน8ปด0 0ื่นนั้นนะนี่แหละที่จะถามพรบกองทุนใช่ใช่ช่เชื่อว่าคุณพี่ทเพราะ็สสถ้คือพรบเนี่ยพรบเนี่ยเขาจะเป็นคนจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้กับคนขับรถนะครับแล้วเขาก็จะเรียกความเสียอาจากเจ้าของวัวครับอืเป็นอย่างนั้นเลยครับพี่ทวีศักดิ์ครับ ใช่ครับเขารักษาไปเท่าไหร่เขาก็จะเบื้องต้นอย่างน้อยที่สุดเขาจะมาเรียกเอาจากเราเท่าที่รักษาซึ่งมันจะมีใบเสร็จค่ารักษาพยาบาลอยู่ครับพี่ค่ะประการที่สองคนที่ถูกรถชนและได้รับบาดเจ็บเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเรียกค่าป่วยการค่าเจ็บป่วยค่าเจ็บปวดค่าไม่ใช้รถรถเขาเสียนะจากบัวน้อยของพี่น่ะนะเอออันนี้เขาสามารถเรียกได้ต่างหากนะพี่นะสามารถได้เรียกได้ต่างหากอีกครับ ต้องแบ่งเป็นสอ,สองเรื่องนส่วนนี้นะคะโอเคไหมโอเคไหมพอเข้าใจนะพระบก็ต้องมาเรียกจากเราอีกหรือครับใช่ครับเพราะว่าพรบรเนี่ยมันมีคู่กรณีไงพี่บริษัทเขาต้อง,งเป็นคนจ่ายบริษัทก็คือผู้ที่รับทําประกันพรบ เพราะงาั้นพอชนโครมก็มาปั๊บมีคนเจ็บเจ็บก็ไปหาหมอหมอรักษาสมมติจ่ายไปห้าหมื่นค่ารักษาพรบก็ออกเงินจ่ายให้คือบริษัทเป็นบริษัทที่ประกันเป็นคนจ่ายค่าค่ารักษาค่ะทีนี้พงเงินมีคู่กรณีและคู่กรณีเป็นฝ่ายผิดต้อนวัวอยู่บนถนนบริษัทก็จะต้องเรียกเอาค่ารักษานะเฉพาะค่ารักษานะรักษาเท่าไหร่ก็เรียกจากพี่เท่านั้นครับส่วนวส่วนที่คนเจ็บจะเรียกเอาตัางหากจากพี่ไอ้น,นี้ก็อีกต่างหากครับเขามีสิทธิ์เรียกเหมือนกันซึ่งนั้นก็เจรจากัน ก็ต้องคุยกันนะครับก็ต้องคุยกันใช่ถ้าอะไรแล้วีบริษัทประกันเขาเขาจะมาเรียกเรากับผมหรือเปล่าครับเรียกจากพี่ครับเรียกจากพี่แน่นอนครับแล้วมีวงกี่ตัวมีวงกี่ตัวล่ะตัวเดียวครับเฮ็ดเกิดวันไหนเนี่ยมาน้ล่ะพี่เห็ดเกิดนานเลยเหรอเนี่ยตัวเดียวเองไงถ้าเป็นูงก็ยังเพราะว่าระวังไม่ทัน ถ้เกิดอะไรขึ้นเน่ะมันไปวิ่งข้ามถนนเหรอแล้วรถชนอืมวัวตัวเดียวตัวตัวเดียวเนาะเออไปไปให้เขาตำซ้ำชนเนี่ยตำชนคือตำค่ะอก็เข้าใจแากค่ะไม่มันจะใมาตำก้นวัวใช่ไหมซึ่งส่วนใหญ่ในชาวบ้านเนี่ยชาวบ้านเนี่ยชาชาวบ้านจะนกรู้พอพอรถมาชนวัวชนควาย ชนสัตว์เลี้ยงของตัวเองบนถนนเนี่ยนะคนชนก็จะมาถามว่าใครว่าใครเจ้าของก็จะมาแสดงตัวาว่าผมวัวผมเรียบร้อยเลยรับผิดชอบทีนี้คนนกรูเขาบอกไม่ใช่ของผมเจ้าของไผ่หรอแม่ยางแม่เหลืองไม่รู้ว่าใครไม่ใช่วัวผมปฏิเสธเลยอะเออปฏิเสธไม่รับผิดชอบก็งัวครับอ๋อพี่ธวีศักดิ์ก็ยืนอยู่ตรงนั้นด้วยจูงมั้งเะรคะเลยจูงป่ะหนีไม่ออกอะ ในจูงวัวค่ะเอาชัดเจนนะชัดเจนนะพี่นะหนึ่งกรณีนี้มีมีมีคู่กรณีนะครับแล้วเราเป็นฝ่ายผิดแหละรัวไปอยู่บนถนนนะ่นนะเราจูงอยู่หรือเปล่าล่ะเราไม่จูงปล่อยครับปล่อยโอ้นี่เขาเรียกว่าปล่อยปลาละเลยทําให้สัตว์ไปนั่นแหละนี่แหละตามเข้าข้อกฎหมายเป๊ะเลยพี่ค่ะตัวเดียวเนาะก็ดูว่าเขารักษาเท่าไหร่พรบเขาจ่ายเดี๋ยวพี่อยู่เฉยเดี๋ยวพรบเขาก็มาเรียกจากพี่เองแหละ ถ้าเขาไม่บอกถ้าเขาไม่แจ้งคู่กรณีนะสมมุตินะเกิดคนชนจะช่วยพี่ว่าไม่แจ้งคู่กรณีนะไม่แจ้งคู่กรณีเนี่ยเขาได้เบื้องต้นแค่สามหมื่นนะค่ารักษาที่ได้รักษาเกินไหมล่ะมันแขนหักอ่ะต้องไปดูเขาเห็นไหมใช่ใช่ใช่เขาก็ต้องไปแจ้งความเลยชนวัวใครใครก็คนนั้นก็เป็นผู้ต้องรับผิดชอบโอเคนะพี่ธีรศักดิ์เข้าใจแล้วนะครับครับ สวัสดีครับด,ดูแลส,สัตว์เลี้ยงให้ดีนะดีครับที่ถามเรื่องนี้นะเพราะพี่น้องประชาชนในชน,นบทเนี่ยนะครับจะต้องต้อนวัวต้อนควาย<อ>ต้องต้องมีช่วงหนึ่งแล้วที่ต้องข้ามถนนเดินข้างทางกันนะบางทีก็คือถ,ถ้าแถวบ้านก็จะมีค่าทําควันเข้าด้วยในส่วนนั้นะนะเนาะ